อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มารีวิว Creature แต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาบอกวิธีรับนะ Creature ตัวละครใหม่นะครับแบบฟรีๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆย้ำว่าฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเสียเงินสักบาทหรือว่าต้องบริจาคสิ่งของเพื่อรับ Creature ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำภารกิจทั้งหมดเนี่ยสี่ภารกิจเพื่อนๆก็สามารถรับเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับไปได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี TikTok อยู่แล้วหรือว่าเล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ใกล้จะครบ หมื่น ผู้ติดตามแล้วนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันให้ด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการได้รับเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาบอกวิธีการรับเจ้า Creature ตัวใหม่เนี่ยนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับเจ้าวานูเอล่าเลยนั่นเองก็คือเป็นตัวละครที่อัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature นะประเภทเสือชีต้านั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature แบบ Creature Mission นั่นเองก็คือตัวที่เราเนี่ยนะครับสามารถทำภารกิจเพื่อรับเจ้า Creature ตัวนี้ได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยภารกิจของเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆโดยภารกิจเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่ภารกิจด้วยกันนะครับที่เราเนี่ยต้องทำเพื่อปลดล็อกเจ้า Creature ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยภารกิจที่หนึ่งเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยนะทำการ deal ligament tear นะครับเพื่อนๆ to สิบ different creature นะครับเพื่อนๆก็คือให้เราเนี่ยนะครับใช้ creature นะที่มีความสามารถ ligament tear หรือว่า ligament tear เนี่ยนะครับโดย creature ที่มีความสามารถ ligament tear เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อเจ้า creature ทั้งหมดภายในเกมที่มีความสามารถนี้เนี่ยนะครับไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่ามี creature ตัวไหนที่มีความสามารถนี้บ้างเนี่ยนะครับก็สามารถไปดูที่ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับเพื่อนๆโดยให้เราเนี่ยนะครับใช้ creature ที่มีความสามารถ ligament tear เนี่ยนะครับโจมตี creature ตัวอื่นนะครับเพื่อนๆแล้วให้ creature ตัวนั้นๆเนี่ยนะครับติดสถานะ ligament tear นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยมีเงื่อนไขว่าเราเนี่ยนะครับเพียงแค่โจมตีให้ติดสถานะ ligament tear นะครับเพื่อนๆไม่เจาะจงว่าเราเนี่ยนะครับต้องโจมตีให้ติดกี่แต้มนะครับเพื่อนๆให้มันติดกี่แต้มก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ขอให้ติดสถานะนี้ก็พอนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเราเนี่ยนะครับต้องโจมตี creature นะทั้งหมดเนี่ยสิบตัวนะครับเพื่อนๆแล้วสิบตัวนี้เนี่ยนะครับต้องเป็น creature ที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับเพื่อนๆก็คือสรุปได้ง่ายๆว่าก็คือให้เราเนี่ยนะครับใช้ creature ที่มีความสามารถ ligament tear เนี่ยนะครับโจมตี creature สิบตัวนะแล้วสิบตัวนี้เนี่ยต้องไม่ซ้ำกันนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับภารกิจแรกก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆภารกิจที่สองนะครับเพื่อนๆก็คือภารกิจที่ให้เราเนี่ยนะครับเดินทางนะครับเพื่อนๆในพื้นที่ที่มีชื่อว่า Plains นี่นะครับเพื่อนๆโดยพื้นที่ที่มีชื่อว่า Plains เนี่ยนะครับก็คือพื้นที่บนสุดของโซนาเลียก็คือภาคเหนือของโซนาเลียนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเพื่อนๆสามารถกดที่ map นะครับเพื่อนๆแล้วก็ สามารถเดินไปที่ plain นะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการเดินทางนะเป็นจำนวน หมื่นห้าพัน แต้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับภารกิจที่สองของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆภารกิจที่สามนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับ kill ห้า adult herbivore creature at night นั่นเองนะครับเพื่อนๆภารกิจนี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยทำการ kill หรือว่าสังหารนะครับ creature นะที่เป็นตัวกินพืชเนี่ยนะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับเพื่อนๆแล้วทั้งห้าตัวนี้เนี่ยนะครับต้องเป็นร่างสามด้วยนะครับเพื่อนๆหรือว่าร่าง adult นั่นเองนะครับก็คือต้องมีอายุเนี่ยมากกว่าหกสิบหกแต้มขึ้นไปนะครับเพื่อนๆและให้เราเนี่ยนะครับทำการสังหารหรือว่า kill เนี่ยนะครับในขณะที่เป็นตอนกลางคืนด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยห้าตัวด้วยกันเพียงเท่านี้เนี่ยภารกิจที่สามของเราก็จะเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ภารกิจสุดท้ายภารกิจที่สี่นะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยนะครับทำการ use ambush นะครับเพื่อนๆยี่สิบ time หรือว่ายี่สิบครั้งนั่นเองก็คือให้เราเนี่ยนะครับเล่นเป็น creature นะตัวกินเนื้อหรือว่าประเภท carnivore ตัวไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วเอาเข้ามาในเกมนะครับและหลังจากที่เราเข้ามาภายในเกมแล้วเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆเล่นในคอมพิวเตอร์หรือว่า พี ซี เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับกด Ctrl หรือว่า ซี ที อาร์ แอล เนี่ยนะครับหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็กด W หนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆโดยการ ambush เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นการซุ่มโจมตีนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งการซุ่มโจมตีเนี่ยนะครับเราสามารถกดปุ่ม Ctrl นะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถกดปุ่ม W หรือว่า W เนี่ยนะครับในการวิ่งไปข้างหน้าได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆเล่นในมือถือเนี่ยนะครับให้กดตรงรูปที่เป็นคล้ายๆกับซุ่มในดงหญ้านะครับเพื่อนๆมันจะขึ้นมาที่หน้าจอเราทางด้านขวาล่างนะครับต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่มีรูปให้นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันจะเป็นรูปคล้ายๆกับเอ่อพุ่มไม้แล้วก็มีตาสองข้างอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองไปหากันดูนะครับก็จะเป็นการซุ่มโจมตีนั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดปุ่มนั้นหนึ่งครั้งแล้วก็ทำการวิ่งไปข้างหน้านะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการซุ่มโจมตีนั่นเองนะครับเพื่อนๆให้เราทำทั้งหมดเนี่ยนะครับยี่สิบ ครั้งด้วยกันนะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้เนี่ยภารกิจที่สี่ของเราเนี่ยก็จะเสร็จเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดปุ่มแล้วก็เดินแล้วก็หยุดแล้วก็กดปุ่มใหม่แล้วก็เดินใหม่ได้นะครับเพื่อนๆสามารถทำรัวๆได้เลยนะสำหรับภารกิจที่สี่นะครับเพื่อนๆภารกิจนี้ง่ายที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับและหลังจากที่เราทำทั้งหมดสี่ภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เจ้า Parux เนี่ยนะครับเข้ามาในรหัสแบบถาวรหรือว่าแบบสปีชีส์เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสุ่มให้เสียเห็ดหรือว่าเสียเงินอะไรสักบาทเดียวเลยนะครับเพื่อนๆเพียงแค่ทำทั้งหมดเนี่ยสี่ภารกิจนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะสามารถได้รับเจ้า Parux เนี่ยนะครับเข้ามาภายใน ไอ ดี แบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากได้เจ้า Parux เนี่ยนะครับก็สามารถไปทำภารกิจทั้งสี่ภารกิจนี้เพื่อรับเจ้า Parux แบบฟรีๆได้เลยนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับหากชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับฝากกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับและสำหรับใครที่กำลังมองหา creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางร้านเราเนี่ยนะครับมี creature เนี่ยมากกว่า ร้อย สายพันธุ์นะให้เพื่อนๆเลือกซื้อเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆน่ะสามารถสั่งซื้อได้ด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปกับเจ้า Parux ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ